นู่นก็น่ากิน นี่ก็น่าทาน แม่ท้องห้ามเผลอกินอาหารกลุ่มนี้เด็ดขาด อันตรายทั้งแม่และลูกเลยเชียว มาดูกันค่ะ แต่ก่อนจะไปดูแวะกดไลค์ตรงนี้เป็นกำลังใจให้ทีมงานนะคะ ใครที่กดไลค์ขอให้ลูกสุขภาพดีปลอดภัย แม่ท้องคลอดไวแข็งแรงนะคะ เรื่องการกินของแม่ท้องเป็นเรื่องที่พลาดไม่ได้ค่ะ เพราะแม่กินอะไร ลูกก็จะได้รับสิ่งนั้นไปด้วย การทานอาหารที่ดีและปลอดภัยจึงเป็นเรื่องสำคัญมากค่ะ มาดูกลุ่มอาหารที่เป็นอันตรายกับแม่และลูกที่แม่ท้องห้ามพลาดกินเด็ดขาดค่ะ 1. ไข่ดิบ การทานไข่ดิบมีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อแบคทีเรีย ซาโมนาเนลลา ซึ่งทำให้มีอาการท้องเสียอาเจียน และหากอาการรุนแรง ทำให้มดลูกเกิดการเกร็งตัวและการบีบตัว และสามารถคลอดก่อนกำหนดได้ค่ะ แม่ท้องควรงดกินไข่ดิบนะคะ 2. นมที่ไม่ผ่านการฆ่าเชื้อ ผลิตภัณฑ์นมบางชนิดที่ไม่ได้ผ่านการฆ่าเชื้อ รวมถึงชีสบางชนิด มีโอกาสที่แม่ท้องจะติดเชื้อจากเชื้อโรคหลากหลายชนิดที่พบในน้ำนมได้ค่ะ เช่น เชื้อลิสทีเรีย เชื้อซาโมเนลลา เชื้ออีโคไล แม่ท้องต้องดื่มนมที่ผ่านการฆ่าเชื้อเท่านั้นนะคะ 3. อาหารไม่สุกไม่สะอาด ไม่ว่าจะเป็นอาหารไม่ได้ผ่านการปรุงสุก หรืออาหารกึ่งสุกกึ่งดิบ ต่างมีโอกาสพบการปะปนของเชื้อโรคค่ะ เช่น ปลาดิบ เนื้อหมูดิบ หอยนางรมสด หากแม่ท้องติดเชื้อ ทำให้เป็นอันตรายกับลูกในท้องมากค่ะ 4. ปลาทะเลที่มีสารปรอทสูง เนื่องจากสารปรอทมีผลกับพัฒนาการและสุขภาพของลูกในท้องค่ะ ปลาทะเลที่มีสารปรอทสูง เช่น ปลาทูน่า ปลาอินทรี ปลาฉลาม แต่สารอาหารโอเมก้า 3 และโปรตีนยังเป็นประโยชน์กับลูกค่ะ ปลาทะเลสามารถทานได้ เช่น ปลาแซลมอน ปลากระตัก ปลาซาดีน ควรทาน 2-3 ครั้งต่อสัปดาห์ค่ะ 5. ต้นอ่อนพืชบางชนิด ต้นอ่อนบางอย่างที่เรามักชอบทานดิบ เช่น ถั่วงอก ต้นอ่อนทานตะวัน มีโอกาสพบการปะปนของเชื้อซาโมเนลลาได้ค่ะ แม่ท้องควรทานต้นอ่อนที่ผ่านการปรุงสุกเท่านั้น จึงจะปลอดภัยค่ะ 6. เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกประเภท ต่างมีสารอันตรายที่เสี่ยงต่อสมองทารกในครรภ์ค่ะ และทำให้ทารกเกิดความผิดปกติต่อร่างกายขณะอยู่ในครรภ์อีกด้วย และสามารถรุนแรงได้ถึงการแท้งลูกค่ะ 7. เนื้อสัตว์แปรรูป เนื้อสัตว์แปรรูป เช่น ไส้กรอกหรือแฮม ต่างมีโอกาสเสี่ยงต่อการปะปนของเชื้อโรค จากการผ่านกระบวนการแปรรูปค่ะ การทานที่ปลอดภัยควรผ่านการปรุงสุกเท่านั้น และไม่ควรทานในปริมาณมากจนเกินไปค่ะ ดูเหมือนว่าแม่ท้องต้องระมัดระวังการกินมากขึ้นนะคะ การทานอาหารที่มีประโยชน์และปลอดภัย จะช่วยเสริมสุขภาพให้กับคุณแม่ และเสริมพัฒนาการให้กับลูกในท้องค่ะ คัดสรรสิ่งที่ดีมีคุณค่า เพื่อสุขภาพของแม่และลูกในครรภ์
อยากรู้อย่าลืมกด subscribe ปุ่มวงกลมตรงกลางไว้นะคะ และกดปุ่มกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่อัปเดตก่อนใคร รู้ก่อนดูแลตัวเองก่อน ลูกคลอดออกมาแข็งแรงแน่นอนค่ะ
กดเลย